สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่ในฐานะผู้บริโภคที่สั่งของ หรือของไม่ตรงปกหรือสินค้าชำรุด
รุ่นพี่เคยสั่งของแล้วสินค้าตรงไม่ตรงปกหรือว่าสินค้าชำรุดบ้างไหมคะ
เคยค่ะอย่างเช่นเสื้อค่ะเขารีวิวมาดีมากแล้วพอเราใส่นี่เนื้อผ้ามันไม่เป็นอย่างที่เขารีวิวอะค่ะแล้วพอเราจะตีกลับใช่ไหมคะแม่ค้ามันไม่ให้ตีกลับค่ะเพราะเขาบอกว่ามันดีแล้วมันตรงปกแล้วแบบนี้ค่ะ
ถ้าครั้งต่อไปพี่สั่งของแล้วของไม่ตรงปกหรือว่าสินค้าชำรุด พี่สามารถแจ้งสคบได้นะคะ โดยมี 3 ขั้นตอนในการแจ้งดังนี้ค่ะ 1. ถ่ายภาพบัตรประจำตัวประชาชน 2. ชื่อสกุลหรือว่าชื่อผู้ประกอบธุรกิจ 3. เอกสารอื่นๆ เช่น สลิปการโอนเงิน เอกสารโฆษณา ภาพถ่าย ภาพแคป หรืออื่นๆ ที่เกี่ยวกับการฟ้องร้องค่ะ ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ